Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้เจแปนโชว์ skill เลียนแบบคนดัง เหมือนจนเป๊ะ คิดว่าตัวจริงมาเอง
เพื่อนๆคิดว่าใครเหมือนสุด
อาเรวัตอาเรวัตเหมือนสุดคนนี้
ไอ้หนู คือผมเนี่ยเคยเป็นอดีตตำรวจ และผมเนี่ยก็เคยอยู่ที่เพชรบุรีมาก่อน แล้วที่สำคัญเนี่ยคือผมเนี่ยไปงานวัด
อาในวัดเดินมาเจอแม่สีตางพอดี
โอ้โห คือฉันสั่งให้ส้มหยุด
แอดคาราบาวเดินมาเจอพอดี
อ้าวคุณอาครับ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
และมาพูดคุยกับนักแสดงจากภาพยนตร์ธี่หยดสามกับตัวละครใหม่ที่ยังไม่อยากเปิดเผย
นักแสดงตัวแทนจากธี่หยดสามผลตอบรับภาคสามนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีมากค่ะ
วันแรกวันแรกเท่าไหร่นะวันแรกหกสิบ
หกสิบ
วันแรกหกสิบล้าน
วันแรกเลยเหรอ
วันแรกหกสิบล้าน
วันเดียวนะ
ตัวไป
และต่อเนื่องนะครับภาพยนตร์ของเราทั้งสามคน
ต่อจากธี่หยดสาม
ครับหยดอยู่สามที่ครับ
อาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาที